ทีมชาติเวียดนามตัดผู้เล่นเหลือ สามสิบสาม คน โดยรายชื่อของสองสตาร์ดัง ปาร์คฮังซอ กุนซือทีมชาติเวียดนาม จัดการตัดชื่อของดวนวันเฮาและดังวันลัมออกจากทีมชุดทำศึกฟุตบอลโลก รอบคัดเลือก โซนเอเชียรอบสองที่ ยู เอ อี ความเคลื่อนไหวของทีมชาติเวียดนาม คู่แข่งร่วมกลุ่มของทัพช้างศึกทีมชาติไทย ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก โซนเอเชียรอบสองกลุ่ม จี ล่าสุด ปาร์คฮังซอ กุนซือใหญ่ชาวเกาหลีใต้ทำการตัดรายชื่อผู้เล่นจากที่ประกาศออกมา ในตอนแรก ห้าสิบ คน ให้เหลือ สามสิบสาม คนเป็นที่เรียบร้อย โดยรายชื่อของสองสตาร์ดัง ทั้งดวนวันเฮา แบ็กซ้ายของสโมสรฮานอย เนื่องจากยังมีอาการบาดเจ็บ และดังวันลัม นายทวารของเซเลโซโอซากา ในศึกเจลีกญี่ปุ่น ขณะที่ลูกทีมของซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมือง อดีตกุนซือทีมชาติไทย ที่ปัจจุบันไปคุมทีมฮองอัญญาลาย ยังมีรายชื่อติดทีมชุดนี้ครบทั้งเจ็ดราย ทั้งนี้ทีมชาติเวียดนามจะเริ่มเข้าแคมป์เก็บตัวตั้งแต่วันที่ สิบถึงยี่สิบหก พฤษภาคม โดยย้ายสถานที่จากเมืองบินดิน เป็นเก็บตัวที่ฮานอย เมืองหลวงของประเทศ เนื่องจากสาเหตุการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และมีกำหนดเดินทางไปยังประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้